สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาดูจะจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเจาะเจาะท่อรูใส่สปริงเกอร์ครับ สปริงเกอร์นี่ครับตัวเล็ก ก็นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ บางท่านซื้อมาก็เครื่องมือ ก็เจาะไม่เป็นนะครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ แกะออกมาเลย นี่ครับ ปกติตัวนี้มันจะมี ตัวกลางสปริงตัวหนึ่งสำหรับดัน เพื่อไล่ ขี้ฝุ่นที่อยู่ข้างในนี้ออกแต่ตัวนี้ไม่มีครับ อันนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์ที่เราซื้อมาก็ไม่แพงครับท่านผู้ชมหลักสิบเท่านั้นไม่ถึงร้อยนะ ไปซื้อที่ไทยพัสดุ อีกหัวหนึ่งจะเป็นแบบนี้ เพื่อ จำเข้าตรงนี้ ทีนี้มันเข้าไม่ได้เราต้องเจาะรู นี่ครับ อันนี้ไม่ต้องไปนั่นมันเพราะนี่ใช้พันไว้เพื่อจะใช้งาน โนมาอีกข้างหนึ่งดูอีกข้างหนึ่ง นี่เลย นี่ที่ซื้อมาจะเป็นลักษณะ ลักษณะหน้าตาแบบนี้ นี่ครับ จับกระดันแล้วก็หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป แค่นี้เอง แล้วออกมา แล้วเราก็จะ เอา ปลายที่อยู่ ตรงข้ามเหมือนกับตัวนี้ นะครับท่านผู้ชม นี่ เสียบเข้าไปเลย ที่รูที่เราเจาะเมื่อกี้นะ นี่แค่นี้เอง นี่ก็ปักลง แค่นี้ ง่ายๆเองครับ ไม่ยุ่งยากเลย อันนี้ก็จะมีตัวปิดของช่างเล็กก็จะมาปิดเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายของสาย แค่นี้เองนะครับ น้ำก็จะออกให้หมุนติ้วติ้วติ้วตรงนี้เลย แต่ตัวนี้ช่างเล็กยังเปิดน้ำไม่ได้เพราะว่าเราวาง วางระบบยังไม่เสร็จ ต้องวางทีเดียวเสร็จให้หมดก่อนครับเพราะว่ามันมีหลายร้อยตัวมากเลยครับ เราจะลองอีกทีก็ต่อก็ต่อเมื่อเราเสร็จเพื่อ ให้มันรวดเร็วและว่องไวในการทำงานเราก็จะ ลองทีเดียวครับถ้าตรงไหนขาดตรงไหนเกินเราก็จะเจาะอีกทีหนึ่งครับก็แบบนี้นะครับสำหรับการเจาะใส่สปริงเกอร์นะครับตัวเล็กนะครับ ไม่ยากเลยครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อันนี้คือ สปริงเกอร์ตัวเล็กที่มีขาเสียบนี่ หาซื้อที่ไทยพัสดุ อุปกรณ์ทำสวนนะครับท่านผู้ชม สำเร็จเสร็จงานครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ